บรื่นหรือเปล่าล่ะ
คุณมืดว่าราบรื่นหรือเปล่าล่ะเอา
อ่า
นะคุณบอแหลคุณนตีพรคุณแม็กคุณหนุ่มไปรษณีย์คุณซ่า
อ่า
ไหนวันนี้มาคุยกันหน่อยดิคุณว่ามันราบรื่นไหมนี่เสื้อแดงก็ไม่ได้ออกฤทธิ์แล้ว นะตอนนี้เสื้อแดงก็ไม่ได้ออกฤทธิ์แล้วเตะบอลอย่างเดียวแล้ว
อ่าฮะ
นะไอ้รัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลไอ้ชินวัตรก็ไม่มีแล้ว นะชุมนุมแล้วก็ไม่มีแล้วนะ แม้กระทั่งแจกใบปลิวก็ไม่มีแล้ว และตอนนี้มันราบรื่นไหมล่ะ <laughs> คุณมืดบอกว่าลื่นอย่างเดียว
ลื่นครับอาจารย์ครับตอนนี้
ราบรื่นแบบสงบราบคาบเลยจ้าหลวงตาครับ
อาจารย์รู้ป่ะตอนเนี้ย ลื่นครับเขาให้ไอ้เหวงออกมาเปิด เขาเรียกอะไรวิทยุคนเสื้อแดงอีกแล้วครับ นะใช้รายการว่าพีซทีวี
เปิดกล่อง
ไอพีซคำที่ว่าสันติภาพอะครับ
ก็ออกมาเปิดเพื่อเรียกร้องความปรองดอง
อ่าฮะ
ก็หาแดกกันไปเรื่อยแหละไอ้ตานั้นนะก็รู้ๆกันอยู่แล้ว แม่ง คุยคำใหญ่คำโตเหลือเกินนะถ้ายึดอำนาจเมื่อไหร่จะได้เจอปฏิวัติประชาชนจริงๆเมียไอ้ตะเหวงคุยเหลือเกินผมจำได้ ผมเลยขนลุกเลยที่ว่าเอาแล้วที่ไหนได้ <laughs> นี่แหละครับ คือวันนี้เนี่ยนะก็อย่างที่ผมบอกแหละนะ ถ้าเราไม่ไปเรื่องเอายึดเอาเรื่องบุคคลเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรามองในเชิงระบบของมันเนี่ย ระบบมันเนี่ยกำลังทำลายมันเองตอนนี้ ที่ตอนนี้ท่านรู้ไหมนะ บางคนก็ฝากถามมาและก็วิเคราะห์มา ซึ่งไอ้ข้อวิเคราะห์ของท่านเนี่ยนะกับของผมบางทีอาจจะตรงกันข้ามไปเลยนะ ที่ใครต่อใครบอกว่าอุดมเดชเป็นเด็กของป๋าเนี่ยเด็กป๋าจริงครับ เด็กป๋าจริง นะ อุดมเดชเนี่ยเป็นเด็กป๋าจริงนะ แล้วก็บอกว่า ไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยไม่ใช่เด็กป๋าเนี่ย แต่วันนี้เนี่ยนะถ้าผมบอกท่านว่าไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ย กลายเป็นลูกรักป๋ามากกว่าอุดมเดชเนี่ยท่านจะเชื่อผมไหมล่ะ <laughs> คุณมืดเชื่อผมไหม เอาล่ะนะ ทีนี้ ท่านสังเกตอะไรบ้างไหมครม.ยังไม่ได้เข้าเฝ้านะ สังเกตบ้างไหมคุณหนุ่มไปรษณีย์ครม.วันนี้ยังไม่ได้เข้าเฝ้าและก็ไม่มีกำหนดการเข้าเฝ้าเลยนะ และโผทหารวันนี้ อย่าลืมนะไพบูลย์เนี่ยนะไปเป็นรองปลัดกลาโหม และเป็นรัฐมนตรียุติธรรม ไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยเป็นรองปลัดกลาโหมเนี่ย ถามว่าแล้วลูกน้องไพบูลย์ไม่ตายหาหมดเลย รองปลัดกลาโหมเนี่ยมันมีอะไรอ่ะมันทำอะไรได้ และไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยนะทำอะไรต่อมีอะไรมาล่ะ และทำไมวันนี้ไพบูลย์คุ้มฉายานะทำไมประยุทธ์ไม่เอาอ่ะ และทำไมป๋าเปรมเปิดบ้านให้เฉพาะนะไพบูลย์คุ้มฉายาล่ะ ท่านดูให้ดี ดีไม่ดีอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านี่แหละนะครับท่านผู้ฟังเลย มันจะเข้าตามที่ผมได้บอกว่า เมื่อคุณกระชับอำนาจ นะโดยเฉพาะกระชับอำนาจเผด็จการมากขึ้นเท่าไหร่ คุณคิดว่าวันนี้คุณจะทำลายความขัดแย้งในประเทศไทยลงได้เนี่ย แน่นอนละครับคุณทำลายความขัดแย้งกับพวกเสื้อแดงเพราะว่าพวกเสื้อแดงตอนนี้ยังไม่กล้าถือกับคุณ คุณทำลายชินวัตรนะคุณทำลายอะไรต่ออะไรแล้วคุณว่าหมดความขัดแย้งแล้ว แต่ความขัดแย้งมันเกิดในตัวพวกคุณตอนนี้คือความขัดแย้งที่มาจากการกระชับอำนาจ และตอนนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยการกระชับอำนาจตอนนี้เนี่ย ก็บอกได้เลยว่าเป็นการกระชับอำนาจที่จะนำไปสู่การแตกหักได้เหมือนกัน เนี่ย <laughs> นี่แหละครับ ท่านผู้ฟังครับมันเริ่มมาตั้งแต่ นะตกลงกันว่าจะให้ประวิตรขึ้นมาเป็นนายกนะ แล้วเป็นไงครับ ตกลงประวิตรก็ไม่ได้เป็นประยุทธ์กูเอาหมดเพราะประยุทธ์ก็ไปนะเลียนแบบจีนไง นะแต่ไม่ได้เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ไทยนะประยุทธ์เนี่ยมาจากนะพรรคข้าราชการเฉยๆแล้วก็ยึดอำนาจ แล้วเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยนะได้เอาไพบูลย์ไปไว้เป็นรองปลัดเนี่ยนะ เอาไพบูลย์ไปไว้เป็นรองปลัดแล้ววันนี้ผลออกมาคือครม.ยังไม่ได้เข้าเฝ้า เป็นรองปลัดและเป็นรัฐมนตรียุติธรรมคนอย่างไพบูลย์เอาไปทำเส้นเล็กจิ๋วอย่างเงี้ย อะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ ลูกน้องไพบูลย์ในกองทัพเท่าไหร่ตายหมด ต่อไปนี้ ดังนั้นเนี่ยนะ คุณในเงามืด นะไปวิเคราะห์ต่อหน่อยนะแต่ผมบอกให้เลยว่า คอยดูให้ดี ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้า และยืนยันอีกครั้งเนี่ยนะครับ ว่าครม.ยังไม่ได้เข้าเฝ้า และไม่มีกำหนดการเข้าเฝ้า โผทหารยังไม่เรียบร้อย นะ ดังนั้นผมไม่ได้ไปเที่ยวอะไรกับใครนะผมบอกแล้ว กษัตริย์ผมก็ไม่ได้เกี่ยวแต่ผมบอกแล้วว่าระบบกษัตริย์เนี่ยมันจะทำลายกษัตริย์ นะแล้ววันนี้ การข่าวของใครก็ตาม ที่บอกว่าวันนี้เนี่ยนะในหลวงป่วยหนักราชินีป่วยหนักพูดไม่ได้เลยไม่ได้แล้วตอนนี้ผมแจ้งข่าวใหม่นะ แจ้งข่าวใหม่ไปถึงพี่ลาวานะ พี่ลาวาคงดีใจเลย เมื่อเย็นเนี่ย เช็คเรียบร้อยหมดแล้วครับพี่ลาวา เข้าสายช้าหน่อยเพราะเช็ค เรื่อง ในหลวงอยู่ ในหลวงป่วยนิดหน่อยเข้าโรงพยาบาลจริง ตอนแรกก็อาการไม่ค่อยดีตอนนี้นะครับ พ้น ขีดอันตรายและก็ นะตอนนี้พูดคุยรู้เรื่องหมดนะแต่เขาต้องเอาไปเก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาจะทำอะไรกันเนี่ยในหลวงจะได้ไม่เกี่ยว นะจะได้ไม่เกี่ยว จะได้ไม่เกี่ยวอย่างหนึ่งและก็นะยังไม่ได้เข้าเฝ้าเพราะว่าเขาจะอ้างว่าในหลวงเนี่ยนะไม่สบาย นะก็บอกกับท่านไว้ว่า ใครที่บอกว่าในหลวงวันนี้เนี่ยนะป่วยนะ ตอนนี้หายป่วยแล้วนะพี่มืด ไม่ใช่หายป่วยธรรมดาด้วย พูดจาเรียบร้อยนะฟังดูรู้เรื่องทุกอย่างสั่งการได้ทุกอย่าง และก็ลักลวงพลางต่อไป นะเขาลักลวงพลางอยู่ เขากันออก ตอนนี้พวกเราเนี่ยอยู่วงนอก แล้วก็ที่อยู่วงนอกนี่ไม่ใช่อะไรหรอก เราอยู่วงนอกเพราะว่าวันนี้เขาคิดว่านะ เขาปราบเราเนี่ยอยู่หมัดแล้ว แค่แจกใบปลิวก็ยังมาอุ้มได้แล้ว คือฝ่ายเราไม่มีอำนาจไม่มีความแข็งแกร่งอะไรจะไปสู้เขากินแซนด์วิชก็ถูกจับอะไรต่างๆเขาคิดว่าเอาอยู่แล้ว เดี๋ยวดูให้ดีเอาอยู่หรือเปล่าครม.ก็ยังไม่ได้เข้าเฝ้า <coughs> โพทหารก็ยังไม่ประกาศ ท่านผู้ฟังครับ ตราบใดที่เขากระชับอำนาจเผด็จการ <coughs> ยิ่งกระชับอำนาจมากขึ้นเท่าไหร่เอาไปรวมศูนย์อำนาจไว้เท่าไหร่ผมก็บอกแล้วว่านั่นคือเอาไฟไปกอดเอาไว้ และก็บอกแล้วว่ายุทธศาสตร์ของเรา เราต้องดึงกองทัพมาเป็นฝ่ายเราไปเป็นของเรา และก็หาทางออกให้กับประเทศไทยครับ หาทางออกให้กับประเทศไทย อย่าไปหาทางออกให้กับตระกูลหนึ่งตระกูลใดนะครับ ภารกิจของขบวนการประชาธิปไตยภารกิจขององค์การนะเสรีไทยก็ดีภารกิจของมวลชนวันนี้คือภารกิจในการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากระบอบเผด็จการราชาธิปไตยให้เป็นระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องยึดกองทัพมาเป็นฝ่ายเรา และไม่ใช่ยึดมานะเพื่อตระกูลหนึ่งตระกูลใดนะครับ แต่ยึดมาเพื่อที่จะทำการหาทางออกให้กับประเทศไทยเหมือนกับรายการของเราเนี่ยนะครับ Thailand Way Out หรือว่าทางออกประเทศไทยนี่แหละ คือเราจะต้องนะ หาทางออกให้ประเทศไทยจริงๆครับ เพราะว่าถ้าเราไม่หาทางออกให้กับประเทศไทยประเทศไทยก็จะอยู่ในวังวนของการฆ่ากันไปฆ่ากันมา หรือว่าเรียกว่ายึดอำนาจไปยึดอำนาจมา ทีนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาของพี่มืดนะพี่มืดจะได้ไปทำงานต่อ ก็ต้องบอกกับพี่มืดตรงๆนะวันนี้นะบอกพี่น้องเราทุกคนนะ ว่าความขัดแย้งวันนี้พี่มืด ไอ้คสช.หรือว่ายุทธเลเนี่ย หรือว่าไอ้ระบบกษัตริย์ไทยเราวันนี้ระบบกษัตริย์ไทยนะ มันใช้วิธีการยึดอำนาจ หรือเรียกว่าทำรัฐประหาร นะคือแก้ปัญหาคือเขามีปัญหานะไม่ใช่เขาไม่มีปัญหา เขามีปัญหาตรงไหนครับปัญหาของเขาคือรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งมันเป็นปัญหาใหญ่ของเขา นะ เมื่อเขาไม่ได้พรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาล เมื่อเขาคุมรัฐบาลไม่ได้ นะสั่งซ้ายหันขวาหันไม่ได้ นั่นคือปัญหาของเขา วิธีแก้ปัญหาของเขาคือการรัฐประหารเข้ามาแก้ปัญหา นะ ท่านรู้ไหมครับ วันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ มันกระชับอำนาจเผด็จการไปจนใช้วิธีการอย่างอื่นเข้ามาแก้ปัญหากันแทบจะไม่ได้ ด้วยการที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่ามันโง่หรือว่ามันด้วยความที่มันบ้าอำนาจกันก็ตามเถอะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมันจะต้องใช้การยึดอำนาจเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาแต่ละขั้นแต่ละขั้นจนในที่สุดมันจะเกิดการยึดอำนาจหรือการทำรัฐประหารครั้งสุดท้าย การยึดอำนาจหรือการทำรัฐประหารครั้งสุดท้ายจะเกิดเมื่อไหร่ จะเกิดเมื่อผู้นำการทำรัฐประหารนั้นเมื่อทำรัฐประหารเสร็จแล้วนำไปสู่การปฏิวัติประชาธิปไตย นั่นแหละครับมันจึงจะเป็นรัฐประหารครั้งสุดท้าย แต่ต่อจากนี้ไปท่านคอยดูให้ดี ที่เราบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย5 ปีครั้ง8 ปีเฉลี่ย8 ปีครั้งทำรัฐประหารต่อไปนี้นะมันอาจจะถี่ถึงขั้นปีละครั้งก็ได้หรือปีละ2 ครั้งในการทำรัฐประหารก็ได้ ท่านระวังให้ดีนะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเข้าสู่โหมดของการใช้การรัฐประหาร เข้ามาแก้ปัญหาเพราะเราทำลายกลไก ในระบบประชาธิปไตยหมดมันเหลือแต่กลไกของฝ่ายเผด็จการและปัญหาในประเทศนี้มันไม่ได้หายไปจากคำประกาศของคสช.ปัญหาความขัดแย้งของคนในชาติปัญหาในประเทศไทยมันยิ่งมากขึ้นเพียงแต่ว่ามันถูกปิดไปไว้ด้วยอำนาจคสช.ไม่ให้มันกระเพื่อม แต่ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะระเบิดมันไม่ใช่กระเพื่อม วันที่10 กว่าเนี่ยไอ้พวกที่เรียกร้องยางราคายางไอ้พวกที่มาด่าอีปูไล่อีปูเนี่ยนะนี่ไม่ใช่ผมพูดเองนะไอ้เมื่อก่อนไอ้พวกเนี้ย นะมาขอราคาขึ้นราคายางแล้วก็มาด่านายกปูเรียกนายกปูว่าอีปูไอ้พวกนี้วันนี้ก็กำลังจะมาด่าไอ้เหลว่าไอ้ยุทธเหล นี่แหละฮะ วันที่10 กว่านี่แหละ เพราะวันนี้ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับไปดูเองเลย นะรถปิกอัพได้จอดเต็มลานเลยนะบริษัทรถจะถามว่าไปเอามาจากไหนยึดมาจากสวนยางทั้งนั้น และวันนี้วันนัดกันแล้ววันที่19หรือวันที่20เนี่ยนะจะเดินขบวนใหญ่จะเข้ามาลุยกันแล้ว และทุกเรื่องมันจะนะมันจะเริ่มระเบิดกันแล้ว มันเร็วเกินคาดนะ และจริงๆแล้วเนี่ยไอ้โรคแทรกอย่างนี้เนี่ย ไม่ว่าไอ้ม็อบยางไม่ว่าม็อบอะไรสารพัดม็อบจะเกิดขึ้นเนี่ยไอ้โรคอย่างนี้ที่มันแทรกเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยนะ แม้กระทั่งใบปลิวก็จะออกกันเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยนะไอ้ยุทธเลเนี่ยมันจะเอาทหารที่ไหนไปจับประชาชน แต่ถามว่าทำไมมันจะเกิดโรคแทรกอย่างนี้ขึ้นมา ไอ้โรคพวกนี้นะมันเกิดไม่ได้หรอกครับ ถ้าว่านะในคสช.เนี่ยนะมันเป็นปึกแผ่นแน่นหนามันเป็นเอกภาพเกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้ครับมันไม่มีหรอกครับที่จะไปเรียกร้องให้ป๋าเปรมตั้งไปบุญคุมฉายาเฉยๆเนี่ย มันจะต้องมีพลังนะที่หนุนให้ไปยื่นหนังสือให้ป๋าเปรม และงานนี้นะครับคอยดูเถอะ ว่าไอ้สูตรสำเร็จของไอ้ยุทธเลที่บอกว่ากูได้อำนาจเบ็ดเสร็จทุกอย่างเอาแบบจีนแล้ววันนี้มึงคุมได้ไหม เดี๋ยวก็รู้ละพี่มืดนะ เดี๋ยวก็รู้ละครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะอย่าไปเที่ยวหลงดีใจได้ปลื้มนะไอ้คนที่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าสมหมายภาษีไอ้นี่ก็คนเก่าแก่รู้จักกันนะคนภูเก็ตผมบอกให้ แล้วก็เนี่ยพิสมัยเหลือเกินกับไอ้รัฐบาลเผด็จการเนี่ยนะ